มาพบกับร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวดัง ที่บางบอนสองพี่น้องนะครับ แล้วก็ มี เอกลักษณ์นะครับ ใช้รถซาเล้งนะครับ เป็นเอกลักษณ์นะครับเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ มีก๋วยเตี๋ยว มีน้ำโอ้มีทุกชนิดเลยนะมีของกินเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ก็มาเลือกกันนะครับ ก็ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยผมกินประจำเลยนะกินทุกวันไม่เบื่อด้วยนะครับ อร่อยนะครับ กินแล้วชุ่มหัวอกเหมือนรายการผมอะอิ๊วชุ่มหัวอกทางยูทูบนะติดตามด้วย เดี๋ยวผมสั่งเลยนะครับ สั่งเลย ผม เส้นเล็กเหมือนเดิม พิเศษนะครับเส้นเล็กพิเศษ หมู นะใช้หมูดีกว่านะครับ เดี๋ยวดูนะครับท่านผู้ชมดูโอ้โหสุดยอดเลยนะ เครื่องมันโอ้โหเน้นๆนะครับเครื่องเน้นๆเลย เดี๋ยววันนี้จะเน้นเน้นที่สุดแล้ว <laughs> ก็ดูเรื่องดูเครื่องนะครับคุณภาพเลยวัตถุดิบอย่างดี แม่ค้าสาวสุดสวยนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็มากินได้ที่นะครับ เส้นทางโรงเรียนวัดบางบอนนะครับ เนี่ยเข้ามาจะเจอเลยนะครับ ผ่านข้างทางก็แวะเลยเรียกได้เลยนะครับแม่ค้าไม่ตกใจนะครับ ชอบ
ครับ
อ่ะดูดิสุดยอดเลยนะครับท่านผู้ชมดูดิ โอ้ ผมพิเศษตับนะครับ แล้วก็ พิเศษทุกอย่างนะครับ พิเศษทุกอย่างเลย เพราะมันเป็นสุดยอดนะ เราต้องพิเศษ สุด
เต็มคาราเบลไป
ๆเป็นคาราเบลนะครับ ดูดิ โอ้สุดยอดเลยมันน่ากินครับขณะผมยืนตรงนี้นะครับ น้ำลายยังไหลเลยนะครับ ท่านผู้ชมต้องลองครับ และก็เยอะด้วยแล้วก็อร่อยด้วย ผมการันตีจาก อิ๊วชุ่มหัวอกนะครับ สุดยอดครับ
ดูเบื้องหลัง
ดูเบื้องหลังนะครับนี่เป็นไงสาวสวย
FC FC
ครูโรงเรียนวัดบางบอนนะครับเนี่ยสุดยอดเลยนะดูดิ สวยอย่างไทย
ไหนวะ
สั่งเลยครับ
เอาเกาเหลา ต้มยำ เนื้อ
ดูนะครับท่านผู้ชมดูเลยนะครับโอ้สุดยอดเน้นๆนะครับ
ยังไม่จบเลยเหรอ
ดูดิ นะครับ ตามมากินนะครับ ตามมาที่นี่เลย เส้นทาง โรงเรียนวัดบางบอนนะครับ หรือวัดบางบอนเนี่ยเส้นเนี้ยเส้นหัวโพเนี่ยนะครับ มาเลย ใช่ไหมเส้นหัวโพด้วย เส้นวัดบางบอนด้วย นะครับ
แค่เส้นเดียว
ครับสายเส้นเดียว เส้นวัดบางบอนเนาะนะครับ อ่ะนะครับ ก็ติดตามชิมกันนะครับ มาตามมาเลยนะครับ
ไปกินใต้หลังบอกแบ่งกัน